สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Pony Slot อีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะคะผู้ติดจิ๋วนะเพื่อนก็อยู่ในค่าย PG Slot เหมือนเดิมนะคะใครนะคะอยากจะลองเล่นดูนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้กันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกันนะเพื่อนก็มารีวิวเหมือนเดิมนะคะได้หรือเสียก็ไม่ซีเรียสนะคะขอแค่มารีวิวให้ดูเด็กอายุต่ำกว่า18ปีนะควรได้รับคำแนะนำเดี๋ยวเรานะคะจะกดเข้าไปในเกมเลยนะเพื่อนไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะ นานๆทีเล่นทีจ้าเกมนี้เกลือเกินนะคะ มา วันนี้ทุนมา 1,800 บาทนะเพื่อนมาดู bet ขั้นต่ำนะคะ ก็1 บาทนั่นแหละ ใครนะที่อยากจะลองเล่นดูนะคะก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะ บอกเลยว่าเกมที่ทุกคนได้เล่นคือโคตรคุ้มแน่นอนนะเราจะปรับ bet เป็น20 บาทดูนะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูที่ตารางการจ่ายเงินรางวัลหรือแบบฟอร์มการจ่ายเงินนะคะ ก็จะมี scatter ตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆตามภาพเลยนะเพื่อน ตามนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เริ่มหมุนเรื่อยๆแล้วนะเพื่อน เคมา โอ้โหคิวไม่ลงช่อง2ขอให้เล่น auto สัก10กันแล้วกันนะคะปรับเป็นเทอร์โบโอ้โหยังไงอะพันผสมนะเพื่อน โอ้โหนี่ไงไวแตกเฉยเลย โอ้โห โอเคมาเพื่อนขนมปังช่อง3ไม่ลงนะ ยังไงวะเนี่ยโอ้โหมันมาลงช่อง2แทนเสียดายอยู่เหมือนกันนะเพื่อน ใครนะอยากจะลองเล่นดูนะก็มาลองเล่นได้ไม่เสียหายนะคะ มาลองเล่นมาลองสมัครดู เพื่อนอาจจะเล่นอาจจะแจกก็ได้นะ สำหรับวันนี้เนี่ยเกลืออย่างจัดโอ้โหเจมา ปื๊ด10ไหมกว่าแล้วให้มันได้ซี่นะ สวย เสียดายตัวไวมากเลย ไม่มีตัวอะไรมาแบบพอคู่กันเลยอะ โคตรเสียดายอะ เอ10ไม่ลงช่อง2คือเกมอะมันต้องมาจากซ้ายไปขวาเท่านั้นนะเพื่อน เขาจะเล่นเบ็ด20บาทเรื่อยๆแล้วกัน เอมา นั่นละ สวย อะไรมา โอ้โหเพื่อน 10ก็ได้ เจมาก็ดี สวยเพื่อน นั่นละ ยังไง ยังไงจ๊ะ นั่นละ เคมาดิ ช่อง3อะ มาทำไมเนี่ย เท้าหมา บอกเลยนะ คือเกมนี้ที่เคยเล่นมายังไม่ได้เข้าฟรีเกมเหมือนคนอื่นเลยนะ เข้ายากมากนะ ไม่รู้ว่ามาเล่นครั้งนี้มันจะเข้าหรือเปล่า โอ้โห เอแตก อะไร โอ้โห วาย โคตรเสียดายตัววายเลยเพื่อน พูดยังไงก็พูดไม่ออก ไม่แจกเลยนะ วายมีอ่ะ ไม่แจกเลยนะ สวย โอ้โห เจ บอกเลยว่าถ้าใครได้มาลองเล่นดูนะ จะรู้เลยว่ามันเป็นยังไงนะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันนะเพื่อน โอ้โห ให้ตายเถอะ ได้อยู่ เนี่ย ได้ J กับ K อ่ะ กับ A อ่ะ พันกันสมตัวอักษรเลย เอาสัญญาอักษรเลยอ่ะ สวยพี่สวย 297 บาทนะเพื่อน อันนี้เบ็ด30นะ โอ้โห 10 ไม่ลงช่อง3นะคะ โอ้โห จิบเบียร์เย็นๆ ช่วงเช้าๆ ฮ่า ทำใจแล้วเพื่อน แจกยากอยู่ เฮ้ย แจกง่ายๆหน่อยก็ได้นะ ไม่ต้องกินขนาดนั้นนะ อ้อนวอนขอชีวิต พูดด้วยตาก็จะปิดเพื่อน ล่ะ K กับ J แต่ K จะแพงกว่า J นั่นล่ะ Y แตก มันได้ยังสั้นละ ดู Y เป็นไงล่ะ ตายแล้ว แจกแค่นี้เอง โอ้โห โอ้โหเพื่อน ไม่รอดว่ะ รู้สึกว่าเข็มจัด เข็มจัด คักกเกลืออยู่ที่สมุทรสาครอีก โอ้ยอุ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 ้ยนั่นละ ยังไง เออ เรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โห นั่นละ จุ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  scatter เข้าปะเนาะนี่เนาะเคมา อุ้ย scatter เข้า เมื่อกี้อึ่งร้องกันเพื่อน ฝนตกแน่เลยวันนี้ ฝนตกหนักแน่เลย โอ้ยดอกนี้ mega win mega win super super นะ 3,364 บาท แถม scatter ก็เข้าเฉยเลย โอ้โห ถ้าไม่ได้เท่ามานี่คือแบบ ไม่รอดนะ bet 40 บาท เอาดิ มึงเกลือนักหนา เป็นไงล่ะ มา ข้างในเนี่ยคงจะเกลือกว่านี้ มาเด้อ มาเด้อคนเอ้ย scatter เขาให้ ใครว่าแจกยาก ง่ายจะตาย แต่ต้องใช้เวลานะเพื่อน เล่นไล่ bet อย่างเงี้ย มีโอกาสได้เงินรางวัลแน่นอนนะคะ เหมือนมึงเล่นในม้านั่งแล้วโยกเยกเอยโยกเยกเอยอยู่นะ เฮ้ย โอ้โห เกลือจัดเพื่อน ตั้งดิ 40 บาทละ อันนี้มันเงินมันรวมนี่หว่า ใช่ มันรวมหมด ก็ได้กำไรแค่นี้ก็เอา สวย สวยมาก สวย ไม่แจกเลยเพื่อนไม่แจกเลย นะคะ ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นดูนะคะ เหมือนโพนี่เนาะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็แล้วกัน อย่าลืมนะเพื่อนกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเด้อ บอกเลยว่าถ้าไม่ได้มาลองเล่นเกมแบบนี้เด้อ โอ้ย ก็อย่าลืมเนาะ มันต้องไม่พลาดเพื่อน ถ้าแตกขนาดนี้อีกประมาณกี่เดือนวะเนี่ย กูถึงจะมาเล่นอีกรอบ เกิดจากนะ แต่ก็ฟรีเกมแจกยากมากเลยอะ หมดแล้ว แจกสมีกับแจกเนาะ มาแม่ เจแม่ เคมา เจแม่ โอเคนะเพื่อน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน ก็พึงพอใจกับกำไรที่ได้มากเลยนะคะ ก็ ขอตัวไปถอนเงินก่อนเพื่อน เดี๋ยวอดใจไม่ไหวเดี๋ยวจะเล่นกับมันอีก ก็ต้องขอตัวลากันอีกเช่นเคยนะคะ อยากจะลองเล่นก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โพนี่ด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย